โอ้วันนี้วันแรกเลยนะคะ มีงานฮาลาลเพลินอยุธยาพอดีเลย จัดที่ข้างวัดมหาธาตุนะคะ อยู่ใกล้ที่พักเราเลยอ่ะ บังเอิญมากดี
อยากกินอาหารฮาลาลซะแล้ว
พอดีเลยอ่ะ ถามน้องที่โรงแรมนะคะ น้องบอกมีงานพอดีเลยพี่ ก็เลยมาเลยนะคะ เข้างานนะคะฮาลาลเพลินที่อยุธยา นี่ไม่เคยมานะ งานแบบ ที่อยุธยาด้วยอ่ะเป็นฮาลาล งานที่นี่นะคะ จัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ เพื่อนๆก็มากันได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ งานฮาลาลเพลินอยุธยาครั้งที่สอง นี่งานก็ประมาณนี้นะคะ เดินสบายมากเลย เพราะว่าอากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกด้วยนะวันนี้โชคดีมากเลยโซนอาหารแหละ นี่ เดี๋ยวเราเดินดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีน้ำพงน้ำพริกนะคะนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาไก่นะคะ
พวก เออ
ไก่ นี่อาหารนะคะ อาหารก็คือ มีฮาลาลนะคะ ก็ ทานได้นะคะสำหรับใครที่
โซนอิสลามอามุสลิม ชอบกินอาหารมุสลิมเนี่ยอร่อยอืม
อ่า
เราไทยพุทธก็กินได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อย่างนะคะ แล้วก็ เคบับ เคบับบอย
แบบ
มีหลายอย่างเลยอ่ะ
ข้าวซอยอิสลามข้าวซอยไก่
โอ้นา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 เชียงใหม่ฮาลาลฟู้ด
ฮาลาลฟู้ด มาจากเชียงใหม่เชียวนะเนี่ย
เอ้ย ข้าวซอยเขาก็จะมีที่นั่งให้นะคะ
กิน
ที่นั่งก็มีทุกมุมเลย แล้วข้างหลังเนี่ยเป็น
ใช่ วัดสวยเนาะเจดีย์แบบสวยอ่ะเจดีย์ใหญ่
เป็น เออ เจดีย์ด้านหลังนะ
เฮ้ยอันนึงน่าสนใจละ
นี่อาหาร บังหมวกแดง
ข้าวขาวัวนี่น่าสนใจมาก
ป่าป่าไปดู
นี่
นี่มีข้าวขาวัวนะข้าวขาวัวขอบครัวคุณต่อยด้วยนะคะ ขอถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายนะคะ ข้าวขาวัวนะคะ
น่ากินมากน่ากินมาก
น่ากินนี่ นี่ ราด
กิน
ราดแบบ ให้มันน่ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินร้านนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินก่อน
ข้าวขาวัวจ้า
โอ้โหฉ่ำๆแล้วก็จะกินกับพริกน้ำส้มเหรอเนี่ย
ลำไยลำไยที่ฉันชอบ นี่มาถ่ายรูปได้นะคะ นี่เขาเป็นเฟรมไว้ให้ แล้วก็ด้านหลังนะ เห็นไหม ด้านตรงนี้ก็มีโต๊ะนั่งนะคะ โอ้ยืนย่าง มีลูกชงลูกชิ้นนะคะ ไส้กรอกอีสานนะคะ นี่ไส้กรอกอีสาน นี่ อยากกินนะ
น่ากินเนาะ
เอ๋ก็สั่งผสมกันนะคะน่ากิน มันอันนี้จะเป็นไก่กับ
ก็เดี๋ยวนะ
เนื้อนะคะ อันนี้ไก่
สีมันเราจะแยกออกเนี่ย
อันนี้เนื้อ
อ๋อ ข้างล่างเนื้ออยู่ข้างล่างโอเค
โอเค แหนมนะคะแล้วก็มีขิงพริก นี่ อยู่หน้าร้านนี้นะคะไส้กรอกอีสานอุ้ยน่ากินนะมันแบบ กินแล้วนะ
เสียงกรอบมาก
แบบเห็นกรอบอย่างนี้นะคือกรอบจริงนะเสียงนี่คงจะกรุบกรุบ เพื่อนๆต้องอยากกินอ่ะ ต้องกินกับผัก ต้องกินกับ พริก อร่อย กินขิงเข้าไปด้วย ปกติเคยกินแต่ไส้กรอก หมูแต่อันนี้เป็นไก่ กับเนื้อ เนื้อเดี๋ยวลองกินเนื้อดู นี่น่าจะอันนี้ข้างล่าง ดูเขาทอดดิ กรอบ แบบชอบอย่างเงี้ยแบบปุบปุบปะปะอย่างเงี้ยชอบเลย มา อืม กรอบ เราต้องกินกับผัก แล้วก็ พริกนิดนึง ตอนก่อนจะมามางานฮาลาลเนี่ยนึกไม่ออกเลยว่าจะมีอาหารอะไรบ้าง เออนึกออกแต่แบบว่าอะไรอะ ซุปหางวัวหรือ อะไรแบบ เนื้ออะไรอย่างเงี้ยมีแต่เนื้ออ๋อมันก็มีหลายอย่างนะมีไก่มีเนื้อแล้วก็เขาก็ทำ ทำเป็นแบบ ไส้กรอกอีสานมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกัน ไปดูกันต่อ เนี่ยแล้วก็มีลาบทอด โอ้ มีถุงทองโอ้โหถุงทองด้วยอ่ะนี่เขามีน้ำลำไยกับน้ำเงาะสด เนี่ยลำไยเอ้ยเงาะเงาะ เงาะ นี่ ลำไยที่กินบ่อยที่สุด
อืมเปลี่ยนเปลี่ยน
<laughs> น้ำลำไยเดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนไปกิน
รอบนี้เปลี่ยนเป็นเงาะ
เงาะบ้างนะคะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ หวานเจี๊ยบ ชื่นใจนี่จ้า เงาะ อืม
ลิ้นลิ้นวัวยัง
เนื้อยัง
ลิ้น ลิ้นน่าจะลิ้น
อืม คนเยอะนะเขาคนเยอะ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าซอยนี้แล้วกัน ไป นี่เป็ดย่างนะคะ
เป็ดย่างจีรพันธ์
เป็ดย่างจิรพันธ์ เพาะ ปลาอิสรา
เครื่องชุ่มโคตรน่ากินเลยเนื้อลิปอายย่าง
อะไรอ่ะ อ่า ปอเปียด้วย ปลาเส้นโอ้โหทอดน่ากินมาก แล้วก็มีน้ำจิ้ม แซ่บปลาดุกย่างห่อหมกนะคะยำหอยยำหอยอุ้ยน่ากินพิซซ่า
สามห้าสามชิ้นร้อย
โอ้ น่องไก่น่ากินมากเลยนี่เลยดูน่องไก่น่ากินมาก
โอ้ใหญ่
ใหญ่มากเออ
ใหญ่มาก
นี่ตับ
ใหญ่มาก
ข้าวหมกนะคะ ยำน้ำแตก มันคือ
โอ้แต่มีหลายอย่างมีไข่ปลาเต็มเลยใช่ไหม ความน่าสนใจคือพวกไข่ต่างๆไข่ปูเห็นไหม้ไข่ปู
โอ นี่เขายำเขายำ เขายำอยู่ เย็นอันนี้อะไรอ่ะ
แมงกะพรุนหัวกระสุนครับพี่
อ๋อไม่เคยเห็นโอ้
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
แมงกะพรุนหัวกระสุน
โอ้ยรู้ชิ้นเนื้อ ไม้เล็กๆน่ากินเลยน้ำพริกหนุ่มนะคะแล้วก็ไส้อั่ว มีข้าวซอยนี่ตรงนี้ก็ มีที่เล่นนะคะ นี่
บ้านลม
เด็ก
บ้านลม
สามารถมาเล่นได้ เฮ้ยมันนึกไม่ออกคือถ้าเป็นหนูหนูนึกไม่ออกว่ามันจะมีอาหาร
อาหารจะหลากหลายขนาดนี้ใช่ไหม
อาหารอะไรบ้างฮาลาลอะไรอย่างเงี้ยเปิดโลกจริงๆนะคือ
อืม โลกเปิดโลก
คือมีมีทุกอย่างเดี๋ยวแฟนจะไปกินข้าวขาวัว
หลากหลาย
ก็เยอะมากมีพิซซ่งพิซซ่ามี
โอ้หม่ำแล้วก็ไส้กรอก
มีหม่ำด้วยนี่หม่
สถานศึกษาหรือ
เนี่ยหม่ำ
ำนี่
นะครับ
จริงจริง
หม่ำแหนม
ฉบับ
เคบับ
ระหว่างไทยและอังกฤษนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีเลยครับ
ค็อกเทล ค็อกเทลไก่นะคะค็อกเทลไก่ แล้วก็มี มีปลาหมึกด้วย อืม อืม โอ้ยร้อนๆเลยอ่ะโอ้โหควันขึ้น ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โรตีกรอบอะไรเงี้ย
โร ตีนะคะโรตีอุ้ยอยากกิน นี่ค่ะโรตี ขนม ขนมนะคะโอ้น่ากิน
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะเรยาเบเกอรี่ไม่หวานมากค่ะ
ขนมน่ากิน สามอย่างร้อย
ไร้สารกันเสียอยู่ได้สามวันอันนี้สตรอบลูเบอรี่ค่ะ
น่ากินมากเลย ช็อกโกแลตไก่ ไก่ ต้มน้ำปลาเตี๋ยวลุยสวน เราเดินมามุมนี้นะคะเขามีกิจกรรมแบบว่า ยิงยิงธนูอ่ะเออ
ดูฝีมือ
ยิงธนูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา
นี่ใช่
ไหนนี่เขามีเขียนนะคะอ๋อเจ้าเป็นคนหน้าตาดีแต่ หากอ๋อเจ้าได้มายิงธนูอ๋อเจ้าจะเป็นคนน่ารักทันที เขามีชมรมคนยิงธนูนะจ๊ะยี่สิบบาทนะ นี่ยี่สิบบาทต้มตำนะคะแล้วก็ไก่ย่าง ปลาย่างโอ้ต้มโครง ต้มโครงนี่
โอ้เยอะมากกองเลย
กล่อง ใหญ่มากไก่ย่างจ้า ก็มีไก่ ไก่ทอดมีเนี่ยเต็มตู้เลยนะคะ
ผมมี
มีคลุกปูจ้า โอ้ นี่เกี๊ยวทอดนี่โอ้โห
ชุ่มมาก
ข้าวแต่น้ำตาลมะพร้าวโอ้โห
อืม น้ำตาล
เต็มที่มา
น้ำชุ่มมากน้ำตาลทะลัก
ชุ่มฉ่ำมาก
ใครชอบแบบหวานหวานนะโหยนี่แหละ
เออใครชอบชุ่มฉ่ำ จัด
ชุ่ม
นี่อันนี้แบบชุ่มๆยังไม่แห้งอันนี้แห้งแล้วจ้า
เมื่อก่อนนครไทยโคตรชอบ
แล้วก็กลับมากินนี่ค่ะร้านนานาเชียงใหม่ฮาลาลฟู้ดนะคะ อยากกินข้าวซอยนี่ข้าวซอยข้าวซอย
อืม ร้านร้านที่อยู่เชียงใหม่เหรอพี่เป็นเป็นร้านน่ะหรือว่าอยู่ที่อยุธยานี่
ไม่มีหน้าร้านครับจะวิ่งวิ่งแต่งานหาร้านอย่างเดียวครับ
อ๋อเขาไป
อืม
แต่ว่าเป็นสูตรเชียงใหม่ครับ
ตะเวน เฉพาะงานฮาลาลเท่านั้นก็มีทั่วประเทศใช่ไหมพี่ไป
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
เรื่อย
ไป ไปทั่วประเทศ
ๆโอเค ผมก็บีบมะนาวให้เลยนะ
นี่จ้า ร้อนร้อนนะจ้า นี่ นี่จ้ะข้าวซอยฉันพริกหนุ่มห้าสิบนะกระปุกแล้วก็แคบ
แต่พี่น่าจะ น่าจะอะไรมากไม่ได้
แค่วัว
ครับเรียกได้เลยครับ
มีน้ำพริกไก่กรอบด้วย
อ่ะยืนให้เขา
เอาเอาเอากล่องนึง
แล้วก็
แล้วก็แค่วัว
แคบวัวเจ็ดสิบสามถึงสองร้อยนะ
ค่ะ
เอาถุงเดียวพอเอาเอาที่
นี่จะซาลาเปา
สั่ง
ปลาทับหลี นี่หรอหนึ่ง
แล้วก็ใส่น้ำมะนาวใส่
เหรอ
ใส่อ่าไก่สับใส่ผัก
เอาก็
กินเหมือนกับ
ขยับไปที่
ฮะ อ่า
แฟนเล็งไว้แล้วว่าจะกินร้านนี้ข้าวขาวัว
ที่จะเกิดขึ้นบนเวที นะครับผมทั้ง สี่ร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
ไปดูหนัง
ก็เดี๋ยวขออนุญาตพักเวทีตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อเอารอเวลานะเดี๋ยว
นี่จ้ะ กลับมา
น่าจะมี
กลับมา
มาให้ทีมงานสตาฟนะครับช่วย
เล็งไว้แล้ว
ใช่แต่ว่า
ในส่วนนี้อาจจะ
มีแบบเอ็น
เอาเลย
อยู่ช่วงของการ
มากเอ็นน้อย
นี่จ้ะข้าวซอยเดี๋ยวมาชิมกันเลย ก็ไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรเลยนะ
เห็นก็บีบมะนาวให้แล้วนะ
หรอ นี่ข้าวซอย นี่อร่อย ปรุงมาแล้วด้วย อืมอร่อยอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆลองกิน น่องไก่ นี่น่องไก่ อืม เดี๋ยวกินแค่บัวดู อืม อืม กรอบมากดูพองความพองหืม
ข้าวขาวัว อ่า น้ำส้ม นี่มันต้องน้ำส้ม มีเอ็นอันนี้นะเอ็นกับเนื้อ คำเดียวรวมรู้เรื่องพริก ขี้หนูครับ แล้วก็กระเทียมนี่วางเลยบอม ไปครับสี่สามสองหนึ่ง ผักกาดดอง ฟินสมคำล่ำลือ อร่อยมาก
นี่เดี๋ยวเขียน นี่ นิดหน่อยอร่อยเหาะ เดี๋ยวเรามาเดินกันตรงนี้นะคะแบบ มาเดินดูเสื้อผ้าตรงนี้
เสื้อผ้าสไตล์อิสลามเนาะ
อ่า อ๋อ
กับถูกตามหลักศาสนาดูด้วย
อืมครับ นี่อันนี้เก๋ นี่ชุดนี้ชุดนี้เก๋ๆ อ่า
ถูกมากนะชุดนี้ร้อยเก้าเก้าดูดิ
ยาวๆอืม โอ้ถูกเนาะร้อยเก้าเก้า
โอ้ยถูกนะ ตอนแรกพี่นึกว่าแพงกว่านี้นะชุดแบบ
เป็นชุดแบบยาวๆนะคะ เขาเรียกชุดอะไรนะ
ชุดเหมือนสไตล์อิสลามแบบพี่ก็บอกไม่ถูกอ่ะ
อะไร
อันนี้มันยังเป็นชุดผู้ชายนะเนี่ยผู้ชาย
ร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อชุดผู้ชาย
ชุดผู้ชายแล้วก็เขาจะใส่หมวกกาปิเยาะ
อ๋อ อืม ร้อยเก้าเก้านะคะร้อยเก้าเก้าคือ
เออผ้าใช้ผ้าเยอะด้วยนะถูกมาก
ถูกถูก
แล้วก็ผ้าก็ผ้าก็ผ้าผ้าดีนะ
อืม เนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ดูผ้าแบบ แล้วผ้าดีด้วยผ้าสวย
อืม
ทำไมถูก
<laughs> อืม จะมี
เหมือน พี่ว่าอย่างนี้ด้วย
มีสีให้เลือกเยอะ เนี่ยก็จะเป็นชุด
ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นแบบร้านแฟชั่น
นี่ชุดนี้ สวย
นี่หมวก
ก็จะมี หมวกนะคะกระโปรงยาว ก็เสื้อก็จะเป็นแบบแนวแขนยาวนะคะกางเกงก็จะเป็นขายาวอันนี้น่ารักน่ารัก เป็นแนวนี้นะคะ
วรพงษ์อะไรไหม เนี่ยเนี่ยซื้อเสื้อ
นี่
ดูไหมดูไหมใส่ไหมดูไหม
นี่มีของเด็กน้อยชุดนี้สวย สวย โอ้โห นี่ เสื้อจะเป็นแขนยาวแล้วก็กระโปรงก็จะยาวเลยนะคะ นี่เดินเข้ามาตรงซอยที่เขาขายเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นเขาเรียกว่าแนวมุสลิมอ่าเสื้อมุสลิม
แนวนี้ นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้สวย ชุดนี้สวย อืม สวยดีสวยสวย
ชุดเด็กก็มีนะเด็กแบบมุสลิม
ชุดเด็กก็มี ชุดเด็กก็มี อืม นี่เขา
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่รังนะ
หืม ยังไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
หมายถึง หมายถึงว่า ชุดแต่งกายแบบมุสลิมอ่ะ
คือ อืม
จะไม่มีแฟชั่นที่แบบอย่างอื่นมาเจือปนเลย
อืม
ก็ดีตามหลักศาสนาเลย
แล้วก็ต้องใส่แบบใส่ แขนยาวกระโปรงยาว
ใช่แล้วก็มีฮิญาบคลุมผมผู้หญิง
ฮิญาบนี่คือที่
คลุมผม
ที่เป็นหมวกใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ คือที่คลุมผมผ้าคลุมผม
ผ้าคลุมผม
อ๋อ
ถ้าหมวกผู้ชายเรียกกาปิเยาะเนี่ยกาปิเยาะ
อ๋อ กะปิเยาะ
<laughs>
ที่ที่เป็นของผู้ชายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่หมวกสั้นๆคลุมผม
อื ม เนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้สวยนะ สามร้อยเก้าสิบเกา
อืม้ มีตรงร้อยเก้าเก้าถูกตรงนั้น
เออ ใช่ใช่ใช่ ก็มีกางเกงขายาว อุ้ยเสื้ออุ้ยเสื้อสวยอ่ะ เสื้อสวย อันนี้จะเป็นแบบ เก๋ๆเท่ๆนะคะ สวยสวยสวย น่ารักดี อืม นี่เหรออ๋อ
มีแหวน
แหวน อุ้ยสวยดี
แหวนต่างหูมี
อืม อืม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่
งานฮาลาลเพลินนะครับมาเที่ยวกัน
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ